ผลงานในรอบแบ่งกลุ่มนี่ก็เซี่ยงไฮ้นี่ก็ถือว่าชนะจุดโทษมานะครับในนัดแรกนะครับ ชนะจุดโทษทางท่าข้ามพิทยาคมมาครับ ส่วนนัดที่2นี่แพ้นครสวรรค์โรงเรียนนครสวรรค์มา3-1ครับเกมเริ่มแล้วนะครับคู่นี้ครับจัดอันดับ เขี่ยลูกเล่นก่อนครับสำหรับทาง SUPERSTAR FC ครับ บอลของนิติพัฒน์ครับ สือเฉิงเซียนครับ จูจือลงมาบอลแล้วไหลต่อสวนครับตรงนี้ครับสุลันซานข้างหน้าแทงช่องนี้ไม่มีธงนะครับเสียปี้เฉิงหลุดเดียวเสียปี้เฉิงขวายิงแล้วลูกนี้ไปเลยครับ ชนเสาเข้าด้วยโอ้โห 1-0 ครับนาที13โอ้โหเอาครับ ทำกันสวยด้วยครับตรงนี้ครับ1-0ครับจังหวะแทงมาหลังลายครับบอลนะเริ่มกันตั้งแต่หลังบ้านตัวเองครับแล้วดูแทงตรงนี้ครับ โอ้โหไม่ล้ำหน้าครับจังหวะให้ของทางสุลซานแล้วหลุดเลยครับเซปี้เฉิง โอ้โหแล้วดวลตัวต่อตัวกับทางบารมีตรงนี้ยกนิ่มๆแล้วบอลเช็ดเสาเข้าด้วยครับโอ้โห 1-0 ครับนาที 13ครับ ผลผลิตของ Chinese Super League ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ ในบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ของจีนก็ เข้ามาเล่นใน AFC Champions League ก็แทบทุกถ้วยนะครับทั้งถ้วยใหญ่อย่าง ACL Elite ก็ บอลยกมาครับ ปัดแล้ว <laughs> ยังอยู่ครับ ได้เซฟแล้วนะครับหลังยี่หลางครับ โอ้โหเกือบไปครับเตะมุมครับ จังหวะ ยิงตรงนี้ครับหลุดเข้ามาแล้วซัด <laughs> เสาแรกปัดออกไปได้ครับ <laughs> ยังอยู่ที่ 1-0 ตรงนี้เป็นฟรีคิกเอ็ดดูครับ ชนาทิพย์ขวาปั่นเสาแรก <laughs> ได้ลุ้นเลยครับชนาทิพย์ โอ้เริ่มจะ สร้างความแตกต่างได้เยอะขึ้นแล้วนะครับในครึ่งหลังครับ ดูครับชนาทิพย์ ปั่นตรงนี้นี่หมดสิทธิ์ไปแล้วนะครับทางหลังยี่หลางครับไม่ถึงแล้วครับ วางขึ้นหน้ามา หลุดเลยครับมาเฉินยี่ตรงนี้แตะหลบมาอาครับลูกนี้ในเขตโทษยิงแล้วปัดบอล <laughs> ออกหลังครับบารมีครับ รีบยิงไปหน่อยครับตรงนี้ โอ้โห ดูครับเปิดมาแล้วตรงนี้พวดให้แล้วนะครับ <laughs> เนี่ยตรงนี้แตะเข้าไปอีกได้อีกนะครับแต่เลือกยิงครับ บารมีก็ ไม่มีปัญหาครับปฏิเสธไป ที่ไม่เสียตรงนี้ทางเซี่ยงไฮ้ก็พอเขาส่วนหนึ่งเลยครับตรงนี้ตัดอีกแล้วครับทาง ธนากรและเหลือครับโอ้โหตรงนี้เยี่ยมเลยครับขอโทษกันครับ ก็ต้องยอมครับเฉินยี่ตรงนี่เร็วเหลือเกินครับดูครับแตะหลบมาแล้ว แท็กตรงนี้ ลุกขึ้นมาขอโทษเลยครับ ทางธนากรยกมือไหว้เลยครับเยี่ยมเลยครับ แบบนี้แหละครับน้ำใจนักกีฬาครับ จบเกมมาก็ยังเป็นเพื่อนกัน หวังเซาหลินให้มาแล้วก็สุดท้ายไม่ทันแล้วครับจบเกม ทาง เซี่ยงไฮ้นะครับเอาชนะทาง SUPERSTAR FC ไปสกอร์1-0ครับครึ่งหลัง ไม่มีสกอร์เพิ่มเติมครับเป็นประตูโทนจากครึ่งแรกครับเป็นทาง เสียพี่เฉิงครับ นาทีที่ 13ครับยิงประตูโทนให้กับทางเซี่ยงไฮ้ลัคกี้สตาร์ FC เอาชนะทาง SUPERSTAR FC ไปสกอร์1-0ครับ ก็เดี๋ยว เซี่ยงไฮ้นี่จะเล่นต่อในรอบจะอันดับจะไปพบกับทางอินเดียนไททันนะครับ
MikasaU14 International Youth Cup 2025 สนับสนุนโดย